ปัง ปึ้ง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 ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาเห็นปะ
อีกครั้งอีกครั้งก็คือยังไม่ชินนะ เอาดีๆ พร้อมหลงได้ทุกเมื่อ
ถามว่าหลุดไหม อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมาลองตัว cushion SKINTIFIC กันเลย คือเดิมทีแล้วเนี่ย เราอะเคยใช้ตัว cushion เนี้ยมาแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยเขาออกสีใหม่มานะคะ ประมาณ ห้าหก เฉดประมาณเนี้ยคือสวยมาก ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคมันถึงเวลาที่จะต้องมารีวิวแล้ว เพราะว่าเดิมทีเราใช้สีเก่าอยู่ เรารู้สึกว่าเราชอบเนื้อของเขามาก แต่พอสีใหม่มาคือสีมันโดนใจเรามาก ซึ่งเนื้อก็คือเราชอบอยู่แล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าวันนี้สีเดิมที่ใช้กับสีใหม่จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลย เบอร์เดิมที่ใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม Petal นะคะ แต่ว่าเบอร์ที่ออกมาใหม่ที่ป๊อปปี้เลือกใช้มาวันนี้เนี่ย ก็คือตัวนี้เลย ศูนย์สาม เอ็น นะคะ เป็น Natural Petal อันนี้จะเป็นเบอร์เก่า โอ้โห ดูสภาพดิ เนี่ยใช้จริงเห็นปะสาม Petal อันเดิม ศูนย์สาม เอ็น นะคะ นี่เห็นปะ เห็นความแตกต่างไหมดูออกเลยปะ ว่ามันต่างกันยังไง คือรุ่นเดิมอะค่ะ ส่วนตัวไม่ค่อยจะชอบสีสักเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่า มันออกส้มไปนิดนึง เออ แต่อันรุ่นใหม่ที่ผลิตออกมา สีจะออกเหลือง เกือบทุกอันจะมีแบบโทนเหลืองเยอะขึ้นมาก ซึ่งส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบใช้รองพื้นโทนเหลือง เออ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้อันใหม่ให้ดูนะคะ เปรียบเทียบ เห็นไหม เดี๋ยวเริ่มเลย อาจจะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ย หลายๆคนจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราแพ้น้ำจากการย้ายบ้านมาใหม่นะคะ มันสิวขึ้นเยอะมากช่วงนี้กำลังรักษาอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยข้าง ตรงไหนดีนี่เนี่ยแถวๆเนี้ยเนาะที่มันมีแบบเนี่ยรอยสิวรอยแดงมาเริ่มเลย นี่แค่แท็บเดียว จากตลับสู่หน้า ดูความเนียนดี อ่ะ เดี๋ยวลองอีก ปึ๊บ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  ทุกคน คือจะไม่ให้ชอบได้ไงอ่ะ น้องมัน มันเลยก้าวข้ามผ่านคำว่า cushion มาแล้ววันนี้มันคือรองพื้นแล้วแม่ ความเนียนความกริบอ่ะ เอาดีๆ ดูดี แล้วเป็นเนื้อ matte ที่ยังแบบ ให้ผิวที่สวยอะดูดิ ที่สำคัญคือรู้สึกแบบ เบาสบาย สบายหน้ามาก ดูดิ ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทาเห็นปะ แล้วเบอร์นี้คือแบบพอดีกับผิวเรามาก แต่ในกล้องอ่ะมันจะชอบดูขาวเนาะแต่ของจริงอ่ะคือมันไม่ได้ดูแบบลอยเนาะ ก็งงเหมือนกันนะ เวลาเราดูแบบว่ารีวิวแบบ beauty blogger ต่างๆอะไรอย่างงี้นะเวลาที่เขาชอบพูดว่าแบบ มันพอดีกับผิวเลยแต่เราคนดูเรารู้สึกว่าอีแม่งหน้าลอยกว่าคออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงอ่ะ เราเวลาเราส่องกระจกอยู่ดูตรงเนี้ยที่ไม่ใช่อยู่ในกล้องอ่ะที่มันจะมีแสงมีอะไรแบบเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย คือมันต่างกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองข้างนี้ ปัง ปึ้ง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  เกินไปไหม นี่สินะที่เขาเรียกว่าการสร้างผิวใหม่มันเป็นอย่างนี้ แล้วสีมันสวยอะทุกคน คือสีใหม่ที่ทำออกมาคือแบบถูกต้องคือใช่ คือ love ฉันสั่งมาสองตลับเลยอะเอาคิดดูดิสีใหม่อะอืม คือตอนนี้เป็นแบบ cushion ที่หยิบมาใช้ทุกวันในช่วงนี้เลยทุกวัน คือด้วยความที่ว่าเนื้อมันเนียนมากอะเออแล้วปกปิดคือเวอร์ อ่ะก็ดูเอาแต่ผิวยังดูเนียนดูสวยอยู่นะคะทุกคนกริป เดี๋ยวเราไป finish look กันทุกคน อ่ะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับลุคในวันนี้แบบสบายๆ feel แบบ วันชิลๆอยู่บ้านหรืออาจจะไปยิมตอนเย็นอะไรอย่างนี้ก็ <coughs> เป็นไรก่อน อ่าก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไป ทดสอบประสิทธิภาพนะคะของรองพื้นตัวนี้ตอนนี้มันเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบสี่นาฬิกานะคะบ่ายสองก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่า หลังจากนี้ไปอีกกี่ชั่วโมงหน้าเราจะเป็นอย่างไร นะคะ ในวันนี้ ที่รักค่ะวันนี้หน้าเขาเนียนไหม
เนียน
เห็นแล้วหรอ
อย่าอย่าแล้วถามไปก็ตอบไปเนียนไปก่อนยังไม่เห็นหรอกอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูสิ ก็เนียนอยู่ก็เนียนแต่ปากสุดยอดวันนี้คือทักปากก่อน เจอฉันจะทักปากก่อนจะไม่ทักหน้าหน้าเนียนแน่ๆปากแบบ
ทำไมอ่ะ
ดูดิปากเป็นทรง ลิปเธอน่ะ ปัดขอบได้แบบ
<laughs> โอ้โห
ไป หรือยัง
วันนี้ได้ใช้ Skintific ไหม
ไม่ได้ใส่
เห็นปะรีวิวไม่ได้แหละ รีวิวได้คนเดียวจบลินไปเที่ยวนอกบ้านไหม อุ้ย พอพูดว่าไปเที่ยวนอกบ้านนี่หันมาเลยเหรอ สนใจเหรอไปไหม เอ๊ะ เฮล่าไปไหม ไปเหรอโอ้อยากออกไปด้วยเหรอ อ่า วันนี้เราก็ไปได้กาแฟมากินกันแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้นี้ วันนี้ก็จะเป็น feel แบบ ทำธุระปะปังด้วยอะไรด้วย
ธุระอะไรเรามีธุระ
อืม เมื่อกี้นี้ก็คือไปแวะซื้อกาแฟแล้วก็ เอ่อตรวจสุขภาพเตรียมทำกายภาพนะคะเพราะว่า ปวดหลังไม่ไหวนะฮะตามวัย ก็นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้มีนัดกับคุณหมอกายภาพ อืม แล้วก็เดี๋ยว plan วันนี้ต่อไปก็เดี๋ยวจะไป เอารถไปตรวจสภาพต่อประกันต่อพรบเนาะแล้วก็ มีไปแวะขนขาแล้วก็ไปซื้อลิ้นจี่ที่แมคโครอุ้ยดูเยอะแยะดูมีอะไรให้ทำ
ลิ้นลิ้นจี่อะไรนะอะไรจักรจักรพรรดิอะไรนะ
ใช่ลิ้นจี่จักรพรรดิ
แบบลูกเท่าบุบนี้
ถูก
แล้วก็หวานเปรี้ยวแบบ
คือวันนั้นกินแล้วติดใจ อืมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเพิ่งผ่านมาไม่กี่นาทีหลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จกันเมื่อสักครู่ฉะนั้นหน้าก็ยังดีอยู่
ยังดีอยู่
ใช่ มาถึงปุ๊บก็ซื้อเปลี่ยนใหม่เลย
มาเสียเงินก่อนค่ะ
<laughs> ร้านประจำนะคะทุกคนใครอยากมาซื้อตามก็นี่เลยเดอะมอลล์ชั้นใต้ดิน ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านกระบะค่ะ
ร้านกระบะเจาะหูนะคะทุกคน นี่เป็นไงเห็นไหมน่ารักไหม มองเห็นไหมวะ เห็นแหละอืม มาต่อมาก็มานี่ค่ะแว็กขน
ทำไม ไม่กล้าหรอกครับ
วันนี้นาจิจะแว็กด้วยเหรอ
ไม่กล้าหาเรื่อง ไม่กล้าหาเรื่องไม่กล้าไม่กล้าจะหาเรื่อง เราไม่กล้าจะหาเรื่องเขา
เมามอยอะเนาะ
ถูกใช่
แว็กด้วยไหมเราอะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่ไม่เจ็บ
ไปแล้วก็แว็กขนเสร็จแล้วแล้วก็จะไปไหนต่อคะ
ไปหาขนมกินครับ
ขนมเหรอตัวเองมีขนมที่อยากจะไปซื้อเหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยเนี่ยนี่นี่คิดกันอย่างนี้เลยนะคะ
ไอ้เด้
โอ้ยอย่าพี่ไปทางไหนวะ
อืม
คือมาเดินกี่ครั้งกี่ครั้งก็คือยังไม่ชินนะ เอาดีๆพร้อมหลงได้ทุกเมื่อ
อืม
เออ อยู่โคราชมันจะเป็นปีแล้ว กินอะไรไหม
กินอะไร
กินอะไรไปกิน
กินอะไร
เอ็ม เค
กินอะไรไปกิน
เอ็ม เค ที่ไม่ได้แปลว่า เอ็ม เค
ใช่ที่แปลว่า
เฮ้ย
อืม แล้วก็มาแวะซื้อข้าวก่อนกลับบ้าน ที่ฟู้ดคอร์ทเดอะมอลล์นะคะ ใช่ ได้ข้าวมันไก่
แล้วมีอะไร
เห็นว่าอร่อย
เมื่อกี้มีอะไรอีก
ก็มีผัดไทย ผัดหมี่โคราชสั่งไว้แล้ว
กินให้ กินให้
อืม
แตกไปเลย
เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านกันเนาะอืม ผ่านมาแล้วสองชั่วโมงกว่า หน้ายังเนียนอยู่ปะ
เนียน
กริบเลยเหรอ งงมาก ได้มาแล้วนะคะ ของคุณสามีดิฉันก็คือมีทั้งผัดผัดวุ้นเส้น แล้วก็มีทั้งข้าวมันไก่
แล้วก็ข้าวมันไก่ลวก
คือเด็กวัยกำลังโตอ่ะเนาะ <laughs> ก็จะแบบกินเยอะนิดนึงนะคะ
เด็กวัยกำลังโต กินเยอะขนาดนี้ยังไม่ขึ้นเลย
เออ คือกำลังเพิ่มน้ำหนักอยู่ไง อย่างนี้แหละ ไอ้พวกแบบเด็กวัยรุ่นมันก็การเผาผลาญดี ไม่เหมือนคนขึ้นวัยเลขสามอย่างฉัน กินนิดกินหน่อยก็คือแบบอืม
แค่ดมก็ขึ้นแล้ว
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ พร้อมกับของกินที่เราซื้อกันมา ต้องกินหิวแล้วหิวแล้ว อ่า ตอนนี้ก็อยู่ยิมแล้วนะคะ หน้าก็ นี่คือกล้องสด iPhone นะคะนะ ยังเด้งอยู่ เรามารอดูว่าหลังจบคลาสนี้จะเป็นยังไง สภาพไหนนะคะ อ่าอันนี้ก็ part แรกผ่านไปนะคะ เหงื่อช่ำ แต่หน้ายังอยู่ ยังไม่ได้ไปซับเหงื่อนะเนี่ย ดูดิ และนี่ก็เป็นสภาพหลังจากที่ ออกมาจากคลาสแล้วนะคะ เดี๋ยวมาซับเหงื่อกันสักหนึ่ง
ไป ไปละ ติดไหม
เดี๋ยวมารอดูกัน เพราะเหงื่อออกฉ่ำมากนะทุกคน ซึ่งถามว่าหลุดไหม ก็หลุดค่ะ
หลุดบ้างเป็นบางครั้ง
หลุดบ้าง อืม
ก็ต้องหลุดบ้างแหละ
แต่ถามว่าไอ้ที่อยู่บนหน้า ก็คือยังอยู่แน่นอยู่ดี เออ แต่ก็ไอ้ตรงที่เหงื่อมันออกอ่ะ มันก็มีอยู่แล้วเนาะหรือว่าถ้าดูจากตาเปล่าอ่ะ มันดูเป็นยังไง
ก็ก็ก็ดีก็เนียน
ยังแบบ
ยังเนียน
ปกติสุข
ยังไม่มัน
ก็เมื่อกี้เพิ่งซับเหงื่อไป
ก็เออให้เขาไม่มันไง
เดี๋ยวขอดูด้วยกระจกก่อนนะคะ โอ้ ยังเนียนอยู่ค่ะทุกคน รองพื้นยังอยู่บนหน้าเต็มอยู่ คือมันก็มีบ้างเล็กน้อย แต่ว่า โดยรวมคือยังกริบอยู่ จริงๆ มาทุกคนถึงเวลาที่เราจะมา เช็ค ตอนสุดท้ายของวันนะคะ ว่ามันจะยังอยู่บนหน้าเราขนาดไหนนะคะ หลังจากที่เราไปผ่านมรสุมชีวิตไม่ใช่ activity ในวันนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่ม สิบ สิบห้านาที เราจะมาคลีนหน้ากันดีกว่า มา โอ้ คือมันยังติดอยู่บนหน้าเยอะมากทุกคน เดี๋ยวขอเช็ดคิ้วก่อน ฉ่ำมาก คือทุกคนเอาจริงๆนะมันติด ทนนานมาก และขนาดว่าเราไปแบบ ออกกำลังกายเหงื่อฉ่ำมากนะทุกคน มันก็ยังอยู่บนหน้า คือหน้ายังสวยอยู่อ่ะดีๆ อืม แล้วดู อันนี้อีกด้านนะ อันนี้อีกด้าน เป็นไง เลิศ สำหรับใครที่กำลังคิดว่าอยากจะได้ cushion ดีๆสักอันนะคะ บอกเลย Skintific จบ คือจบ เนียนกริบ วันนี้ก็มาทดสอบให้ดูแล้วว่าระหว่างวันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็ไปกดได้ที่ตะกร้าในต่อต่อป๊อปปี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปสั่งกับแบรนด์เลยโดยตรงก็ได้เนาะเออ นะคะ แต่วันนี้ก็มารีวิวให้ดูวันนี้พร้อมกับ vlog ในวันนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบว่ารีวิวในแนวนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตาม แล้วก็กด หัวใจกดคลิกไลค์ให้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปแล้ว บ๊ายบาย